ทำไมต้องใจร้ายใจดำไม่ให้เรากลับ จิตใจพวกคุณทำได้อะไร
เขาบอกว่าคือตมไทยเขาจะเปิดให้เจ็ดวันเลยนะ แล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่ถึงสิบแปดนาฬิกาแต่ทางนู้นเขาไม่เปิดเอง
ก็บอกแล้วว่าถ้าเขาไม่เปิดเองเขาไม่เปิดใช่ไหมปล่อยพวกหนูไปไปจะไปบุกกัมพูชาเอง พวกหนูจะไปบุกเขาเองว่าว่าเขาจะคิดยังไงหนูไปบุกเองเลยพวกหนูไปบุกเองเลย ก็ลองเปิดให้หนูดูไปดูสิ
พี่แล้วผมถามหน่อยเจ้าที่กัมพูชามาคุยเราหรือยัง
มาแล้วเขาบอกฟังไทยไม่ให้ออก
บองลิศแล้วนะที่ใส่ชุดเขียวนะ
ใช่ ใช่เขาบอกว่า ฟังไทยเขายังไม่เปิดทางให้ออกแล้วฟังไทยอ่ะมาบอกว่ากัมพูชาไม่ให้ออกจะเอาอะไรกันแน่ คนที่เดือดร้อนเนี่ยคือพวกหนูประชาชนตาดำๆตัวเล็กๆเนี่ย